ไอ้พวกค้าขายอ่ะพวกเจ๊กพวกหลบหนีเข้าเมืองมีเงินก็จริงแต่อย่ายิงทิ้งยิงขว้างนะครับ ad อย่ายิง ad เพื่อ research ตลาดโคตรมักง่ายนะครับเขามีคำสอนกันว่าใครเป็นเจ้าของสื่อคนนั้นคือผู้ที่มีอิทธิพล เข้ามาแล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับพอมีคนมาดูเยอะๆจะได้มีกำลังใจมีแรงไลค์การขายสินค้าออนไลน์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นการขายสินค้าออนไลน์สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องเตรียมและมีก็คือทักษะหรือวิชาความรู้ที่ใช้ในการขายนะครับคุณจะต้องขายสินค้าเป็นนะครับคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณอยากทำธุรกิจคุณอยากขายของถ้าคุณขายสินค้าไม่เป็นหรือคุณยังกลัวการขายสินค้าอยู่คุณไม่สามารถทำธุรกิจได้นะครับเพราะเราต้องการขายสินค้าออนไลน์เราจำเป็นต้องมีทักษะในการขายและเราต้องเลือกสินค้าเป็นเลือกอุตสาหกรรมเป็นต้องอยู่ในตลาดเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือคนไทยกลัวการขายเราถูกปลูกฝังกันมาว่าไอ้พวกค้าขายอ่ะพวกเจ๊กพวกหลบหนีเข้าเมืองเจ๊กกบฏบ้างล่ะไปบูลลี่เขาไปดูถูกเขาว่าเขาเป็นเจ๊กไม่เหมือนคนไทยได้เป็นข้าราชการเป็นเจ้าคนนายคนเป็นผู้ยิ่งใหญ่สุดท้ายเป็นไงครับเจ้าของ ซี พี กระทิงแดงสิริวัฒนประภาล่ำซำโอ้ยี่สิบนามสกุลนะครับเจ๊กทั้งนั้นผมมาโชคดีผมเกิดมาในร้านขายของชำเพราะฉะนั้นผมขายของตั้งแต่ป สาม ป สามนี่ผมเริ่มลินเหล้าแม่ผมขายเหล้าเหล้าขาวอะแบ่งขายขายบุหรี่แบ่งขายแล้วแม่ก็ทำข้าวต้มมัดทำอะไรผมก็หิ้วไปขายขายตั้งแต่เด็กๆอะครับก็เลยเก่งทั้งทักษะทั้งความหน้าด้านทักษะทางด้านการขายทักษะทางด้านการคิดเลขทุกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเพราะมีทักษะทางด้านการขายการขายไม่ใช่การเอาเปรียบใครการขายไม่ใช่การเอากำไรจากใครการขายคือการช่วยเหลือคนผมอยากให้คุณคิดจากข้อมูลตรงนี้ว่าการขายคือการช่วยเหลือคนจำไว้นะครับลูกค้าเราทุกคนเขามีปัญหาอะไรสักอย่างคือเมื่อก่อนส้วมมันไม่ใช่ส้วมซึมเนาะเวลามันขี้ลงไปแล้วอ่ะมันก็จะเต็มก็จะต้องมีคนมารับจ้างตักออกไปรับจ้างหาบขี้ตักขี้ออกเนี่ยครับลูกค้ามีปัญหาก็คือส้วมเต็มแกก็ไปหาขี้แล้วแกก็เอาไปขายที่สวนผักสวนผักต้องการปุ๋ยแกก็เลยแก้ปัญหาให้ทั้งสองคนคนหลายคนที่ทำธุรกิจออนไลน์แล้วพับไปนะครับหรือว่าได้กำไรน้อยขายไม่เป็นสื่อสารไม่เก่งการขายคือการสื่อสารสื่อสารระหว่างเรากับลูกค้าสรุปง่ายๆเลยถ้าคุณขายเป็นคุณสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้แน่นอนเรื่องที่สองที่คุณต้องมีนะครับถ้าคุณคิดอยากจะขายของออนไลน์ในยุคสมัยนี้คือทักษะทางด้านการตลาดก่อนคุณจะขายของทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะของออนไลน์คุณจำเป็นต้องทำตลาดเป็นวิเคราะห์ตลาดเป็นมองตลาดออกอย่าไปหวังแต่ว่ายิง
Okay.
ad เพราะว่าทุกวันนี้ถ้ายิง ad มันแพงขึ้นทุกวันดังนั้นคุณต้อง research ตลาดเป็นคุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณเป็นใครคุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณอายุเท่าไหร่คุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณมีกำลังซื้อกี่บาทเท่าไหนคุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณไปรวมอยู่ที่ไหนถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์แล้วคุณไม่รู้เรื่องการตลาดคุณจะเสียเงินให้กับเอเจนซี่พวกรับจ้างยิง ad เอาไปละลายเล่นสรุปคนที่รวยคนที่ได้กำไรคือ Facebook Google หรือว่า TikTok อะไรก็แล้วแต่ที่มันยิง ad ได้กับคนที่รับจ้างคุณผมว่าคุณคงไม่อยากหรอกขายสินค้า คุณได้กำไร สิบ บาท Facebook ได้ ยี่สิบ คนยิง ad ได้ ห้า บาท สรุปคุณเสียค่าการตลาดไปมากกว่านั้น การตลาดผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าการตลาดคือการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ และบริหารเขาด้วยสินค้าของเรา ดังนั้นให้คุณศึกษาเรื่องการตลาดเยอะแยะเลยครับ เพจการตลาดมากมาย การตลาดไม่ใช่การยิง ad นะ การยิง ad คือเครื่องมือตัวหนึ่งของการตลาด การตลาดคือการให้ข้อมูล ad คือการนำส่งข้อมูล นึกออกไหมครับ เราต้องการจะส่งผักไปร้านขายผัก เราเป็นชาวสวน รถสิบล้อที่มารับผักคือ ad ข้อมูลของสินค้าและบริการของเราคือผัก แล้ว ad เนี่ยเป็นรถบรรทุกขับไป แล้วก็ส่งผักให้ร้านค้า ดังนั้นคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเอาผักไปส่งที่ไหน คนที่จะซื้อผักคุณมีเงินเท่าไหร่ เขาต้องการผักคุณในปริมาณมากแค่ไหน ถ้าคุณรู้คุณก็สามารถส่งผักไปถูกที่ ถ้าสมมุติว่าคุณยิง ad ผิดที่ก็เหมือนกับว่าลูกค้าอยู่อยุธยา แล้วคุณส่งผักไปเชียงใหม่ แล้วมันไม่ได้อะมันก็ต้องตีกลับมาเปลืองเงิน มีเงินก็จริงแต่อย่ายิงทิ้งยิงขว้างนะครับ ad หาลูกค้าให้เจอ หากลุ่มเป้าหมายให้เจอ อย่าไปเชื่อไอ้ที่บอกว่ายิงหวานๆไปเถอะหวานไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมา scope ว่าลูกค้าเราอยู่ไหนโคตรมักง่ายเลย อย่านะครับ อย่ายิง ad เพื่อ research ตลาด research ตลาดก่อน แล้วค่อยยิง ad สุดท้าย ทักษะอีกอย่างที่สำคัญในตอนนี้ คุณต้องถ่ายวิดีโอเป็น คุณต้องรู้อุปกรณ์ คุณต้องเลือกอุปกรณ์เป็น คุณต้องคุม budget ได้สำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ อย่างผมเนี้ย ผมบอกตามตรงว่าผมถ่ายวิดีโอไม่เป็น และไม่เคยคิดจะถ่ายวิดีโอเลย ตอนนี้ผมเริ่มอยากถ่ายวิดีโอเป็น ด้วยความที่มีงบประมาณ พูดตรงๆว่าซื้อชิบหายเลยครับ อุปกรณ์กองเต็มบ้านเลย ซึ่งแม่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย Saramonic ไม่ได้ใช้ ดี เจ ไอ Osmo ไม่ได้ใช้ Mevo ไม่ได้ใช้ เห็นไหมครับ ผมไม่มีทักษะทางด้านวิดีโอ เสียเงินกับมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเริ่มเรียนรู้ทักษะของการทำวิดีโอได้แล้ว ยุคนี้ยุค ห้าจี แล้ว อินเทอร์เน็ตเร็ว ไม่มีใครเข้ามานั่งอ่านอีกแล้ว ถ้าไม่ดูวิดีโอก็ฟังพอดแคสต์ เมื่อก่อนเขามีคำสอนกันว่าใครเป็นเจ้าของสื่อคนนั้นคือผู้ที่มีอิทธิพล ทำไมสื่อถึงรวยครับ เพราะเขามีอิทธิพล เขากำหนดทิศทางคนได้ คุณสามารถเป็นเจ้าของสื่อได้แล้ว ไม่ว่าจะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube สี่ช่องทางนะครับ คุณเป็นเจ้าของสื่อได้สี่ช่องทาง เมื่อก่อนการจะเป็นเจ้าของสื่อสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ คุณจะต้องมี airtime จะต้องมีเสาอากาศ ต้องมีนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพเพื่อที่จะเป็นเจ้าของสื่อ แต่ตอนนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของสื่อได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว ไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi ด้วยซ้ำ เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตถูกมาก ผมจ่ายค่าเน็ตเดือนหนึ่งหกเจ็ดร้อยบาทอะผมก็สามารถไลฟ์สดได้แบบทุกวันอะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเป็นเจ้าของสื่อแล้ว คุณต้องถ่ายวิดีโอให้เป็น เอามารวมกันครับ ถ้าคุณถ่ายวิดีโอเป็น ผมบอกแล้วว่าการตลาดคือการให้ข้อมูล การให้ข้อมูลเป็นตัวอักษรแบบสมัยก่อน มันย่อยยาก ถ้าคุณเปลี่ยนข้อมูลที่ว่าไอ้ผักของคุณเนี่ยเป็นวิดีโอ มันจะช่วยการส่งข้อมูลให้ดียิ่งขึ้น ผมสรุปให้นะครับ ถ้าคุณอยากขายสินค้าออนไลน์ คุณต้องขายของเป็น เป็นนักการตลาด และสุดท้ายคุณต้องทำวิดีโอเป็น รวมไปถึงการไลฟ์สดด้วยนะครับ ผมบอกคุณเลยคุณฝึก สาม อย่างเนี้ยไม่เสียหลาย เพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ตอนนี้ แล้วมีเจ้าของกิจการหลาย ๆ คนทำไม่เป็น และไม่อยากทำมันไม่ใช่เถ้าแก่ทุกคน หลาย ๆ คนก็ปรับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณขายเป็น คุณไปเจอคน คุณไปเสนอตัวขายของให้เขาไม่ต้องลงทุน ถ้าคุณทำการตลาดเป็น Facebook ปิดการมองเห็นมีจริงไหมครับพี่ มีจริงครับผม เพจกองสลาก ดอท คอม อ่าสัปดาห์แรกเติบโต สี่ร้อยสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมให้ทีมงานผมช่วยกันแชร์ อัดแชร์กันเยอะมาก แจกลอตเตอรี่ฟรีให้คนที่เข้ามาดูแชร์ไปในกลุ่ม ห้า กลุ่ม พันสองร้อย แชร์ ไม่มีคนดูครับ Facebook ปิดการมองเห็นมีจริงนะครับ วิธีการป้องกันไม่ให้มันปิดการมองเห็น ไม่ต้องสั่งให้ใครแชร์ พูดกับเขาดีๆ ขอให้เขาแชร์ ไม่ใช่บังคับเขาแชร์ ผิดปกติโดนปิดการมองเห็นนะ สินค้าที่จะขายต้องเป็นสินค้าที่เรารับมาขายกับแบรนด์ตัวเองอันไหนดีกว่ากันครับ และเสี่ยงน้อยกว่ากันครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับ อย่างสมมุติว่าเป็นสินค้าที่เรารับมาขายเราก็ไม่ต้องแบกต้นทุน ต้นทุนในการพัฒนาสินค้า การผลิตสินค้า แม้กระทั่งการไป rebrand เอาสติกเกอร์มาติดเมื่อทำเป็นแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างนี้ แต่สินค้าที่เรารับมาขาย มันก็จะมีต้นทุนเท่ากับเจ้าอื่น ถ้าเป็นสินค้าชนิดเดียวกันนะเดี๋ยวนี้มันฟาดฟันกันที่ราคา ใครยิง ad ถูกกว่ากัน ใครบริหารต้นทุนได้มากกว่ากัน ก็กำไรมากกว่าและอยู่ได้นานกว่าสำหรับสินค้าแบรนด์ตัวเองอย่างผม ผมก็เลือกที่จะทำอะไรที่เป็นแบรนด์ของตัวเองมากกว่า ทุ่มเทเต็มที่ ถ้าสมมุติว่ามันสำเร็จก็สำเร็จไปเลย เป็นแบรนด์เราเป็นชื่อเรา เราขายต่อไปได้ยาวๆ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่แบรนด์ของเราไปรับมาขาย วันหนึ่งมีคู่แข่งเข้ามา รับของที่ต้นทุนเหมือนกันเข้ามา สุดท้ายก็มาฟันกันที่ราคา สุดท้ายก็จบแยกย้าย ก็ต้องไปหาสินค้ามาขายใหม่เรื่อยๆ ถ้าจะเหนื่อย ผมขอเหนื่อยด้วยแบรนด์ตัวเองดีกว่า อ่ะผมสรุปให้แล้วกัน ต้องขายเป็น ต้องทำตลาดเป็น ต้องทำวิดีโอเป็น เจอกันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอาจารย์ แล้วผมทำอาจารย์ยังไง และผิดพลาดยังไง ข้อควรระวังอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ